สวัสดีครับผมมื้อนี้มาลาบเต้าหู้ครับผม นี่กินแล้วบ่อ้วนเด้อครับผม ขั้นตอนแรกนะเฮานำเต้าหู้มา หั่นเป็นลูกเต๋าครับผม เป็นลูกเต๋าหรือหั่นเป็นแบบใดก็ได้นะครับ แต่ผมถนัดแบบหั่นเป็นลูกเต๋าเพราะว่ามันจะผสม ส่วนง่ายนะครับ เสร็จแล้วจะเป็นลูกเต๋าประมาณนี้นะครับ ไปเตรียมเครื่องปรุงกันก่อนครับ มี หอมแดงครับผม ต้นหอม ใบบักกูดฝรั่งสะระแหน่ครับผมพระเอกของเฮาก็คือ เต้าหู้ครับผม ตามด้วย พริกป่นข้าวคั่วครับผม ส่วนผสมให้ดังดีนะครับ ขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนต่อไปผมจะ เอาเต้าหู้ไปลวกในน้ำร้อนนะครับ ลวกน้ำร้อนประมาณสัก สามสี่นาทีนะครับ เพื่อเต้าหู้สุก แล้วพักขึ้นให้สะเด็ดน้ำนะครับ สะบัดน้ำออกให้หมดใส่กะละมังลาบนะครับ เทลงไปเลยครับผม เครื่องปรุงแรกผมจะ ใส่ชูรสลงไปนะครับบ่ใส่ก็ได้นะครับ ดิบ่ใส่ก็ได้ครับ ตามด้วยน้ำตาลนะครับผม น้ำตาลนิดหน่อย น้ำปลาครับผม ใส่น้ำปลาลงไปเลยครับ น้ำบักนาวครับผม ข้าวคั่วครับผม พริกป่นครับผม พริกป่นคั่วเองหอมๆครับผม ตามด้วยใบมะกรูดครับผม เริ่มโคเล่โคเล่เข้ากันครับผม ไปครับผม โคเล่ไปเรื่อยๆแล้วครับให้ส่วนผสมกับเครื่องปรุงมันเข้ากัน นี่ถ่ายอยู่ใน ครัวร้านอาหารไทยอยู่ในแฟรงก์เฟิร์ตเลยนะครับนี่ เสียงก็สิประมาณนี้นะครับผม ร้านอาหารที่ผมทำงานเลยนะครับผม ใส่เครื่องลาบเด้อครับ ต่อไปผมจะใส่เครื่องลาบเด้อครับ หอมแดงต้นหอม ผักชีฝรั่งใบ ใบเปปเปอร์มินต์ไอ้สะระแหน่ล่ะครับ ใส่ลงไปเลยครับ เมนูนี้เฮ็ดง่ายครับ กินแล้วบ่อ้วนนะครับ พวกคนที่ดูแลรักษาสุขภาพนี่กินนี่ดีแรงครับผม ในครัวเสียงดังแหน่เด้อครับ พอคนให้เข้ากันแล้ว ตักใส่จานครับผม ใส่ลงใส่จานเลยครับผม อ่าครับ โอเคครับ ปักด้วยสะระแหน่หน่อยหนึ่งครับผม เพื่อความสวยงาม ตามด้วยพริกทอดครับผม โรยหน้าเพื่อความสวยงามครับ โอเคครับผม หน้าตาก็สวยงามขนาดนี้นะครับ น่ากินบ่ครับเพื่อนๆ ไปลองทำกันเด้อครับ เด้อ แซ่บๆด้วยกันครับ ลาบเต้าหู้ครับผม สวัสดีครับ ฝากติดตามด้วยเด้อครับ